ก็สวัสดีนะครับ ก็จะมาเปลี่ยน แบตนะครับ Tab A7 ตัว 10.4 นะครับ ตัวนี้ผมจะเป่าลมร้อนนะครับ เพื่อที่จะคลายกาวนะครับ กาวจะอยู่รอบๆตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆครับเป่าใช้ความรู้สึกว่า กาวมันน่าจะคลายตัวแล้วนะครับ หรือจะใช้เป็นน้ำมันร้อนสั่นก็ได้นะครับ ลูดไปข้างๆตัวรอบๆนะครับ ของตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราเป่าลมร้อนให้ถึงๆนะครับ เวลาเราแกะ หน้าจอมันก็จะง่ายนะด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับจิกไพ่เนี่ยไปรอบๆนะครับ จิกไปรอบๆนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันรู้ตัวนะครับ ว่าเฮ้ย เรากำลังจะแกะนายออกแล้วนะ ไม่ต้องไปจิกมันลึกมากครับเพื่อนๆค่อยๆแกะนะครับ เพราะว่าถ้าเราผิดพลาดอะไรไปนะครับ หน้าจอมันแพงนะครับ จากที่เราจะเปลี่ยนแบตทีนี้เราจะต้องไปเปลี่ยนจอด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ค่อยๆแตะนะครับ อันนี้มันรู้สึกว่า กาวคลายนะผมจะใช้เล็บรูดนะครับ รูดไปรอบๆนะครับ แตะ เวลาเปลี่ยนแบตมันไม่ยากนะครับ แต่เวลาแซะจอเนี่ยครับเพื่อนๆมันจะมอง เหมือนง่าย แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมก็จะต้องบอกว่าต้องระมัดระวังนะครับเพื่อนๆ ค่อยๆแตะอันนี้เริ่มออกแล้วนะครับ พอเริ่มออกเราก็พลิกมาอีกข้างครับ กาวมันเริ่มคลายนะครับ เราก็ใช้เล็บลูดไปรอบตัวเครื่องเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เริ่มออกมาแล้วครับ ทีนี้เราก็ ใช้ไพ่แตะนะครับ แล้วก็ระวังสายแพรนะครับเพื่อนๆ มันจะมีสายแพรหน้าจออยู่เส้นหนึ่งนะ แต่ส่วนตรงนี้จะเป็นสายแพรแบตนะครับ มันจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีสลักนะครับ เราทำการขันก่อนเลยนะครับ ขันออก หนึ่งตัวนะครับ แล้วเอาสลักออกดึงสายแพรแบตครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสายแพรหน้าจอนะครับ ให้เราทำงานง่าย ๆนะครับ ขันน็อตสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีสลัก นะครับหนึ่งเส้นนะครับ ที่ว่ามันเป็นสลักนะครับเพื่อนๆ เราเอาออก เวลาเราเปลี่ยนแบตมันจะได้ทำงานง่าย ๆนะครับ เอาจอออกไปก่อนนะครับ จอไม่พังนะครับ ก็เทสก่อน นะครับ ส่วนตรงนี้มันจะเป็นกาวนะครับ สีดำๆที่ผมดึงนะครับ มันมีอยู่4เส้นนะครับเพื่อนๆถ้ามันดึงแล้วขาดนะครับ มันจะดึงยากนะครับ ให้หาใช้อะไรกลมๆเนี่ยม้วนๆมัน ดึง ถ้ามันขาดไปแล้วมันก็จะ กาวมันก็จะติดได้อีอันแรกนะผมดึงขาดนะครับ ทีนี้ก็ ดึงค่อยๆดึงนะครับเพื่อนๆเวลาเราเอาแบตออกมาได้ออกง่ายๆด้วย นะครับ ตอนแรกผมใช้เครื่องปั่นกาว ลืมไปว่ามันหมุนคนละทางนะครับ แล้วก็ดึงให้หมดนะครับ เพื่อที่จะเอาแบตออก แบตตัวนี้ก้อนใหญ่ Tab A 10.4 T505 แล้วก็ส่วนอีกตรงที่ขาดนะครับ เราก็ใช้กาวแตะๆมันหน่อยนะครับ เป็นน้ำมันร้อนสั่งก็ได้ ครับมันจะติดอยู่หน่อยนะครับ เพราะมันขาดนะครับ ก็หักดึงกาวมันออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นกาวสองหน้า ก็ได้นะครับ เป็นกาวสองหน้าแทน นะครับ มันไม่ไปไหนหรอกครับ แบตจะไปไหนได้ไงครับ เดี๋ยวเราลงหน้าจอนะ มันก็จะอยู่ในบล็อกของมัน ครับ ใช้เป็นกาวสองหน้าก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ดึงมันออกมานะครับ แต่ถ้าแบตพวกเนี้ยครับ ถ้ามันบวมนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนมาเลยครับ ดีกว่ามันดันจอพังนะครับ เพราะจอมันแพงครับ ยิ่งเป็นแท็บเล็ตและเป็นของซัมซุงเนี่ยครับ มันเป็นพันๆอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันเสื่อมสภาพมันบวมอะไรเงี้ย ผมแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยนะ ดีกว่าเราจะมาเปลี่ยนแบตเป็นจอทีนี้บานตะไทยนะครับ อย่าไปผ่าน นี้เราก็ลอกกาว ที่มันติดหน้าจอออกไปนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดรอบๆของขอบจอแล้วก็ขอบตัวเครื่องนะครับ อันนี้ผมจะใส่ สลัก ซ็อกเก็ต ใส่แทนหน้าจอ มันจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัว แต่ส่วนแบตเราปล่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดนิด ร่องขอบจอนะครับ เวลาเราลงกาวมันจะได้ สนิท จริงๆเมื่อกี้ผมก็ จริงๆนะทำความสะอาดก่อนมันจะง่ายนะครับ แต่ทีเนี้ย กาวมันดึงแล้วมันก็สวยครับเพื่อน มันมีแค่ฝุ่นนะครับ ก็เช็ดแต่ฝุ่นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาหน้าจอออกมาแล้ว มันมีกาวปุ่ม อะไรแล้วเราต้องทำความสะอาดยาก ก็อย่าเพิ่งไปใส่แผ่นหน้าจอ แต่ส่วนตรงนี้มันมีฝุ่นผมก็เช็ด ออกฝุ่นนะ นี้ผมก็ใส่แผ่แบต แล้วก็มีสลักหนึ่งตัว มีน็อตหนึ่งตัว แล้วก็ ต่อลงกลับ พวกแท็บเล็ตส่วนใหญ่ เอาหน้าจอออกนะครับเพื่อนๆหลักๆเป็น iPhone เป็น iPad เนี่ยหลักๆเอาจอครับ และจอแพงด้วยนะครับ ยิ่งเป็นเจน 5นี่ตัวแพงเลย 4,000 บาทแค่ทุนนะเพื่อนๆ ถ้าสมมติไปซื้อเองทำเองทุนมา 4,000 บาทแล้ว ยังไม่รวมค่าช่างเลย แพงมาก แพงกว่ารุ่นใหม่ๆอีก นี่เราก็เช็ดหน้าจอ เราเทสหน้าจอว่าจอไม่มีปัญหา เราไม่มีปัญหาก็ลงกาว นะครับ test ก่อนประกอบอ่ะง่ายๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ลอง เสียบ เผื่อ มันมีปัญหาอะไรเราก็จะได้เคลียร์ ทีนี้ก็ รอลงกาวอย่างเดียวก็เป็นอันว่าใช้ได้นะ เพราะบางทีเราไม่เทสนะครับเดี๋ยวพอเรา เกิดปัญหาเดี๋ยวไปใช้จริงๆแล้วมันจะมีปัญหาเราก็ต้องแกะหน้าจอออกนะ ก็เทสไปเลยนะครับ เอาให้มันจบเอาให้มันชัวร์ ถึงจะลงกาวได้เลย ไม่รอดตัวเครื่อง ทีนี้ก็รอแปะเทปใสอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ แปะเทปใส รอให้กาวมันแห้ง 1-2 ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้ว นะครับดูคลิปเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆถ้าดูแล้วว่าเราวิเคราะห์โอ้โห ทำไมมันยากงี้นะแนะนำให้ไปร้านนะครับแต่ถ้าคิดว่าทำได้นะครับ แต่มาทำตามผมนะครับผมก็ต้องบอกว่า มีโอกาสความเสี่ยงนะครับ ถ้าอยากจะทำเองถ้าอยากจะลดต้นทุนนะครับ แต่ถ้าทำได้เนี่ยผมก็ดีใจไปด้วยนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้ ไปจ้างร้านไปหาเงินที่เราถนัดแล้วเราก็ไปจ้างเขานะครับ หรือจะมาจ้างผมก็ได้โอเควันนี้สวัสดีนะครับ